ในตอนเช้าเราก็จะมาทำการเปิดผ้าห่มนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงแล้วค่ะ อุณหภูมิเพิ่งได้ เปิดสวิตช์แล้วก็เครื่องจักรก็จะทำงาน จะมีรอกหมุนเชือกขึ้นไปแบบนี้นะคะ ผ้าห่มก็จะค่อยๆเปิดขึ้นนะคะ เนี่ยค่อยๆเปิดขึ้นละ เปิดแล้วก็ต้องเดินเช็คดูแต่ละโรงเรือนค่ะ เดินเช็คดูว่าเขาเปิดขึ้นไหม เขาค้างหรือเปล่าเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอเวลาเปิดผ้ายางค่ะ นั่งเล่นไปก่อนนะคะ ประมาณยี่สิบนาที ได้ไม้กระบองมาคนละหนึ่งอันค่ะทุกคน เมื่ออุณหภูมิได้ที่เราก็จะมาทำการเปิดผ้ายางกันค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงครึ่งแล้วค่ะ เราก็เริ่มทยอยเปิดผ้ายางกัน เป็นผ้ายางสีขาวๆที่คลุมต้นชาแมอยู่นี้นะคะ เพื่อนๆเราจะใช้ไม้กระบองเนี่ยค่ะ ค่อยๆดันผ้ายางไปแบบนี้วันนี้เท่าแก่จะฉีดยาค่ะ เราก็เลยเปิดผ้ายางทั้งหมดเลย เปิดให้สุดให้ผ้ายางตกลงไปด้านล่างเลยค่ะ แต่เวลาปกติที่เท่าแก่ไม่ฉีดยาเราจะเปิดแค่ครึ่งเดียวพอค่ะ เปิดทีสองฝั่งซ้ายขวาเลยค่ะ อากาศในตอนเช้าหนาวมากเลยค่ะ ลูกสาวหลาได้ใส่ชุดมาทำงานสองชุดด้วยกันนะคะ ด้านในเนี่ยจะใส่เป็นชุดเสื้อผ้าบางๆค่ะ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นเสื้อกางเกงขนอุ่นด้านนอกค่ะ เวลาทำงานเนี่ยอากาศร้อนค่ะ เราจะได้ถอดเสื้อแขนยาวออกนะคะ ใครที่อยากมาทำงานสวนชาแมคุณต้องทนอากาศร้อนได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ ร้อนสูงสุดเนี่ยสี่สิบกว่าองศาก็มีค่ะ ข้างนอกอากาศหนาวหนาว แต่พอเข้ามาในโรงเรือนชาแมเนี่ยมีแต่ร้อนกับร้อนอย่างเดียวเลยค่ะ ลูกสาวหลาว่าสวนแตงกวาร้อนแล้วนะคะ สวนชาแมยิ่งร้อนไปใหญ่เลย ถ้าเป็นในฤดูร้อนมีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยเราจะไม่ทำงานในช่วงเที่ยงวันเลยค่ะ ลงทำงานแต่เช้ามืด สายๆมาเราก็เลิกทำงาน จะลงทำงานอีกทีนึงก็เป็นช่วงบ่ายแก่ๆ ถ้าวันไหนอากาศเย็นหน่อยบ่ายสามโมง ถ้ายังร้อนอยู่ก็ค่อยๆเลื่อนออกไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ที่แรกเขาจะคดๆอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จับดึงๆนิดนึงให้เขาตึงๆ เนี่ยค่ะ ให้เขาห่างกันประมาณหนึ่งคืบหน่อยๆ เปิดผ้ายางเสร็จแล้วก็มาจัดเรียงยอดชาแมค่ะ ตรงนี้คือเขาเข้าไปด้านในมากเกินไปแล้วก็จับออกมาด้านนอกแบบนี้ ให้ยอดของเขาอยู่ประมาณสายยางอันนอกสุดนะคะ สายยางอันสุดท้ายเนี่ย เห็นไหมคะ ยอดนี้เขาเข้าไปด้านในก็จับออกมา แบบนี้ นี่เขาทับกันอยู่ จับเรียง เหลือเท่านี้ เดี๋ยวก็จะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าจะเสร็จ นี่ก็คือภารกิจในช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ รอบนี้ใช้ไม้หนีบไม่ได้เพราะว่าเครือของเขาพันกันจนเกินไปค่ะ ก็เลยได้ก้มเอาค่ะ ก้มๆเงยๆกว่าจะเสร็จก็เล่นเอาปวดเอวเหมือนกันค่ะ ข้างนอกอากาศเย็นๆค่ะวันนี้นี่มาดูอุณหภูมิภายในโรงเรือนค่ะ ตอนนี้ตอนเที่ยง เจ็ดนาที สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาค่ะทุกคน รอบนี้ก็ใช้มือก้มๆเงยๆค่ะในการจัดทรงยอดของชาแมไปก่อนนะคะ ส่วนรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใช้ที่คีบเนี่ยคีบเขาได้แล้วค่ะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องก้มแล้ว ช่วงบ่ายเราจะทำงานอะไรเดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้เริ่มยาวแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกสาวหล่าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ